สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางด้านของนายไชย์พล ที่ได้เกิดเป็นประเด็นเกิดขึ้น เกี่ยวกับนายไชย์พล และยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าบ้าน ของนายไชย์พล โดยประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นั้น นายไชย์พลได้มีการพูดผ่านช่อง YouTube ของตนเอง และมีการถ่ายคลิป ถ่ายรูปภาพ ของความมักง่ายของยูทูบเบอร์ของตนเองนั้น โดยได้แชร์ความมักง่าย ในกองขยะ ถุงดำที่เอามากองอยู่ที่หน้าบ้านของนายไชย์พล และพูดถึงว่าการกระทำแบบนี้นั้น เขาเรียกว่าขยะสังคม ขยะสังคมส่วนรวม มีการพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ และเชิงสั่งสอน โดยนายไชย์พลได้บอกว่า แชร์ความมักง่าย ถ่ายกองขยะถุงดำที่กองอยู่ข้างบ้านของไชย์พล และอยู่ด้านหน้าขององค์ปู่ปริจิตร นายไชย์พลบอกว่าปู่ปริจิตรได้อยู่ตรงนี้และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ประจำหมู่บ้าน มีแม่โสระพี แม่โสระดา มีป้ายของป่าไม้ปากไว้ ว่าห้ามทำการใดๆ ซึ่งขยะนั้นไม่มีใครรับผิดชอบในจุดนี้ ขยะผมเคยบอกแล้วว่า อย่า อย่าเอามาทิ้งไว้บนตรงนี้ ทุกคนใส่ถุงดำแล้วเอามาทิ้งตรงหน้าปู่ ส่งกลิ่นเหม็น เป็นขยะเน่าเสีย และก็ขอประณามการกระทำที่ไม่ยอม ไม่ยอมหยุดพฤติกรรม เอาขยะมาทิ้งไว้ เคยบอกไปแล้วครั้งก่อน ว่าอย่าเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ ให้รวมไว้ที่หน้าบ้านของใครของมัน และก็ให้ไทยบ้านนอก ซึ่งไทยบ้านนอกเขาก็มีจิตอาสา มีจิตอาสาที่สูง เขาก็จะเอาขยะที่ยูทูบเบอร์ฝั่งนู้น และ รายงานเรียงตัวมาเลยว่า เรียงมาเลยว่ามีใครบ้าง ก็จะมี จิมมี่เรื่องจริงที่อยู่ฝั่งนู้น มีช็อปมาดิพีท มีป้าคำใส มีหมวดปืน มีพี่อ๋อ ดี เอ วาย มีเบ่าหอมสุริยัน ร้านช่างพง ทีซีชาแนล ป้าดาบ ป้าถิน ต้นฮักกกอก หมอหนุ่ม คือฝั่งที่ยูทูบเบอร์เขาอยู่กัน แต่ขยะ ผมก็ได้มีการย้ำแล้วย้ำอีก ให้ทิ้งที่หน้าบ้านของตัวเอง แล้วให้ไทยบ้านนอกไปเก็บ และช่วยค่าน้ำมันรถคนละสิบยี่สิบบาท แต่สุดท้าย รอบนี้ก็มาอีกแล้ว ต้องบอกเลยว่าเสียความรู้สึกมากกับการอยู่รวมกัน คือการไม่ให้ความร่วมมือ แล้วมีการร่วมมือกันมาทิ้งไว้ และลุงพล ขอพูดจากใจว่า การที่มีนิสัยมักง่าย ขอให้พ้นมือตัวเอง คนอื่นจะเป็นยังไง ไม่สน ขอมีนิสัย ยอดแย่ ของการอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะ ไม่รู้ว่าจะหาคำพูดคำไหน จะมาบรรยาย ถ้าอยู่กันแบบนี้มันก็จะเป็นกันอย่างนี้ เขาเรียกว่า ขยะสังคม ขยะสังคมส่วนรวม แล้วทุกคนที่มา เอฟ ซี ที่มา ปู่ปริจิตรอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า จริงๆ แล้วเอาขยะมาวางไว้ตรงนี้ ซึ่งก็เคยบอกแล้ว ลุงพลเคยบอกแล้ว แต่ก็ยังทำเหมือนเดิม เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆ ขอให้เปลี่ยนพฤติกรรม ความมักง่าย ทำให้ประเทศนี้ จุดนี้ มันน่าขยะแขยง คนที่อยู่ด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นป้าคำใส ช่างพง พีที Channel ทุกคนเห็นพฤติกรรม คำว่าใครเอาขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้ แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า ไม่ควร ไม่มีใครบอกเขา ว่าไม่ควรเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าเห็นก็ควรจะบอกกันว่า ลุงไม่ให้เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ ให้เอาไปไว้ที่หน้าบ้านของใครของมัน แล้วไทยบ้านนอกเขาก็จะมาเก็บเอง ไทยบ้านนอกเขาเก็บ ขอชมเชยไทยบ้านนอกที่ทำดี ที่จริงก็ไม่อยากจะพูด ถ้าคำพูดของลุงไปกระทบจิตใจใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าการการกระทำไม่ได้รับความร่วมมือ ต่อไปก็จะมาถ่ายทำและทำคลิปอย่างนี้ทุกๆครั้ง และก็จะพูดอย่างนี้ ถ้ายังไม่มีการแก้ไข นี่ก็คือคำพูดของนายไชย์พลที่มีการพูดถึงยูทูบเบอร์ถึงความมักง่าย เอาขยะมาทิ้งให้พ้นมือ และเรียกว่าขยะสังคม บอกให้ยูทูบเบอร์เปลี่ยนนิสัย นิสัยที่แย่ ไม่สนว่าใครจะเป็นยังไง ขอเพียงให้พ้นมือของตนเอง เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยคุณคมสันเจได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งมีการโพสต์ข้อความของทางด้านของ เอฟ ซี นายไชย์พล ที่ชื่อว่าโซดาน้ำ มีการโพสต์ข้อความเรื่องของพ่อปู่ปริจิตร พญานาคที่อยู่ข้างบ้านของนายไชย์พล โดยได้โพสต์ว่า องค์พ่อปู่ปริจิตรดูเข้มขังมาก ถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินจนลุล่วงไปแล้ว ผมคิดว่าไม่น่าจะลงสีหรอกนะครับ ที่อื่นๆก็ลงสีกันแทบทั้งนั้น บางที่ลงสีเสียแทบจะเหมือนตุ๊กตาไปเลย อุปมาก็เปรียบเหมือนเนื้อไม้สัก ถ้าจะเอาเลกเกอร์ หรือสีไม้โอ๊กมาทาเคลือบ ความงามแท้ของเนื้อไม้ย่อมหายไป ซึ่งอันที่จริงแล้ว ผมเองก็ไม่กล้าที่จะคิดเลยเถิดไปไกล จนถึงขั้นที่ว่า หรือนี่อาจจะเป็นความประสงค์ขององค์พ่อปู่ที่ต้องการจะให้สรีระของท่านคงสภาพอยู่เช่นนี้ แต่ลึกๆก็อดที่จะคิดเช่นนั้นไม่ได้จริงๆ ส่วนการป้องกันการเสื่อมสภาพของพื้นผิวก็มีอยู่หลายวิธี เช่น ใช้สีปูนดิบแบบดั้งเดิมมาทาเคลือบ หรือทาน้ำยากันซึม เพื่อป้องกันความชื้นที่จะเข้าไปกัดกร่อนพื้นผิวและเหล็กโครงสร้าง องค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชองค์นี้มีประวัติการสร้างที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน จากการที่ได้เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ใจ และอุปสรรคนานานับประการจากพวกมารกลุ่มหนึ่ง และจะได้จารึกในหน้าประวัติศาสตร์ไว้เลยว่า ครั้งหนึ่งในระหว่างการก่อสร้างองค์พ่อปู่ปริจิตรได้มีเศษมนุษย์ใจบาปหยาบช้าจำนวนหนึ่งที่ได้ใช้ความพยายามในทุกวิถีทางเพื่อมุ่งหวังที่จะทำลายสรีระอันเปรียบเสมือนตัวแทนขององค์ท่าน โดยที่หมู่มารจากนรกกลุ่มนี้จะต้องถูกสาปแช่งจนกลายเป็นตำนานแห่งความริษยา สืบไปจนตราบชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว คุณคมสันเจก็ได้มีการโพสต์ข้อความแย้งเรื่องของคุณโซดาน้ำที่ได้มีการพูดถึงปู่ปริจิตรโดยคุณคมสันเจก็ได้มีการโพสต์ข้อความเสริมที่ว่า ปูนปั้นเสริมโครงเหล็กที่มีรูปร่างเหมือนพญานาค โอเคแหละ มันคือความเชื่อของคนส่วนหนึ่งในบ้านเรา เชื่ออะไรแล้วไม่ละเมิดใครก็ทำไปครับ ยกเว้นเมื่อเกิดการละเมิดเกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับผลนั้นไว้เอง เปรียบเทียบกับของพี่จอนนี่มือปราบที่อุบล และแม่น้ำหนึ่งที่โคราช สองคนนั้นเขาสร้างบนที่ดินของตัวเอง มีการคิดทำวางแผนอย่างรอบคอบ กันปัญหาเรื่องกฎหมายไว้เรียบร้อยแล้ว จึงไม่เกิดดราม่าใดๆหลังการก่อสร้างเลย ส่วนจะสร้างให้ใครมาทำบุญกราบไหว้หรือท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ถ้าไม่เป็นการหลอกลวงใคร ละเมิดใคร ทำได้ตามสะดวกครับ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปยังไงมันก็ผิดครับ เคสนี้สร้างบนที่ดินคนอื่น อย่าบอกเลยว่าไม่รู้ไม่มีเจตนา อยู่ที่นั่นมาหลายปีแล้ว มีหรือจะไม่รู้ ก่อนจะสร้างอะไรถ้าคนที่รอบคอบจริงๆควรปรึกษาผู้รู้ก่อน ไม่ใช่ได้เงินบริจาคมาง่ายๆคิดง่ายๆทำง่ายๆหวังอะไรตื้นๆไม่อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเรานะ ถ้าผมเป็นลุงพล ผมจะเอาเงินไปซื้อที่ดินเปล่ามีโฉนดเป็นชื่อของตัวเองก่อนแล้วจะสร้างอะไรก็ได้ รับรองไม่เกิดคดีความเพิ่มขึ้นมาแน่ๆ พอมาตอนนี้เลยมาร่ำร้องใคร่ครวญว่าโดนคนใจร้ายใจบาปมารังแก ผมว่าไม่ใช่นะเพราะไม่มีใครไปบังคับให้ลุงปลูกสร้างสิ่งนี้บนพื้นที่คนอื่นขึ้นมาเลย ทำเองทั้งนั้น บ้านเมืองมีกฎหมาย จะทำอะไรก็ต้องศึกษากฎหมายให้ดีก่อนลงมือ คิดง่ายๆใช้กันแต่สิทธิ์ แต่ไม่ยอมทำหน้าที่พลเมืองกัน ลุงแกยังถึงต้องไปสมัครเรียนกฎหมายเพิ่มเพิ่มเติมเลย เพราะเหตุนี้ แต่การเรียนคือการให้รู้ ไม่ใช่เรียนเพื่อย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องเก่าๆนะ นะครับคุณลุง ส่วน เอฟ ซี ลุงจะเขียนบทความอะไร ลองย้อนดูที่ต้นเหตุดีๆว่ามันเกิดจากอะไร ผมไม่บอกว่าสิ่งที่สร้างดีไม่ดีแค่บอกว่าสร้างมาถูกต้องหรือผิด ผิดว่าตามผิด ถูกว่าตามถูก ส่วนคนใจบาปคือคนที่ไม่เคารพกฎกติกาบ้านเมืองมากกว่า ไม่ใช่คนที่กายหยาบแต่ใจบุญแน่นอน เพราะบุญและบาปมันเอามาลบล้างกันไม่ได้ กฎหมายก็เช่นกัน คนดีก็ทำผิดได้ไม่แปลก ที่จะแปลกก็คือคนที่ไม่ยอมรับความผิดนั้นแล้วโทษแต่คนอื่นไม่โทษตัวเองเลยคนแบบนั้นแปลกมากกว่าครับลุงโซดาไฟ ใช้ล้างห้องน้ำ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ถูกต้องค่ะ คนโลภสร้างจากความโลภ ใครอิจฉาขยะอย่างแก่ พวย ขยะเศษขยะ แค่ปูนกับเหล็กที่ได้มาจากชีวิตเด็กตาย เอาไว้ให้ไอ้พวย กับเถิก ตายก่อน ค่อยทำหุ่นฆาตกรสิ ทำหน้าบ้านแก่ ไว้ให้ลูกมันดูตอนพ่อแม่มันตายไป มันพูดอะไรก็เข้าตัวเองหมด ปู่ดูทรงพลังจนตาลอยป่านเมาชาเมาสาง จริงค่ะ พลติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่แรก แถมคนรอบข้างก็ไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่ส่งเสริมไปในทางที่ผิด หรือบางคนมาหาประโยชน์จากเขา รอวันที่เขาล้ม ดูสิ ใครจะยืนข้างมัน หัวเราะทีหลังดังกว่าจริงๆ ทุกคนลองเอาเทียบกันดูว่ามันจะเหมือนกันไหมผอ.ก๊อฟฆ่าคน แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไปเล่นกิจกรรมกับเด็กนักเรียน แล้วก็กรรมตามติด และนี่ก็เหมือนกัน ทำเนียนสร้างภาพต่างๆนานา ร้องไห้ไม่มีน้ำตา โกนหัว นอนกลางแดด จุดธูปปักหัวทิ่ม และยังมีอีกมากมายที่ทำเนียน แต่ฟ้ามีตา เวรกรรมมีจริง ทุกสิ่งมันจะหนีความจริงไปไม่พ้น ก้าวสุดท้ายของคนที่ทำผิด กำลังจะมาถึง ทุกคนทั้งประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้แต่เขารอดู เพราะเขาเชื่อฝีมือของตำรวจ โดยเฉพาะท่านผบ.ตร.ท่านละเอียดมาก ความเนียนพบกับความละเอียด แน่นอนความเนียนจะสู้ความละเอียดไม่ได้แน่ ช้าแต่ชัดเจน ไม่มีสิ่งใดที่มันจะลบความจริงไปได้ ผมเชื่อความจริง ก็คือความจริงครับ หนังม้วนสุดท้ายใกล้จะจบแล้วครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตามติด